ประวัติเจ๊ดา ดารุณี กฤตบุญญาลัย อดีตไฮโซชื่อดังนักเคลื่อนไหวทางการเมือง นับเป็นอีกหนึ่งเรื่องเศร้าในวงการไฮโซกับการจากไปของดารุณี กฤตบุญญาลัย ไฮโซสาวผู้อยู่ทั้งในแวดวงนักธุรกิจ วงการบันเทิงเป็นที่รู้จักในซีรีส์เรียลลิตี้โชว์ไฮโซบ้านนอก นอกจากนี้ยังมีผลงานจัดรายการวิทยุพิธีกรนักเขียนนักพูดคอลัมนิสต์รับเชิญแสดงละครโทรทัศน์ โฆษณาและภาพยนตร์ อีกทั้งยังเป็นแกนนำคนเสื้อแดงแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ ที่ต้องลี้ภัยการเมืองไปอยู่ต่างประเทศนานถึง 9 ปีจนถึงวาระสุดท้าย โดยดารุณี กฤตบุญญาลัยเกิดเมื่อวันที่ 8 มีนาคม พ.ศ. 2492 ที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย จบการศึกษาชั้นมัธยมจากโรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์และระดับปริญญาตรีที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจบปริญญาโท เศรษฐศาสตร์มหาบัณฑิตภาควิชาเศรษฐศาสตร์การเมืองรุ่นที่ 4 จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ชีวิตครอบครัว สมรสกับนายประกิต กฤตบุญญาลัยมีบุตรธิดา3 คนคือน้ำฝนร้อยโทหญิงวิรุณการ กฤตบุญญาลัยทหารอากาศนักร้องนักธุรกิจ น้ำพุทานนาทีกฤตบุญญาลัยนักธุรกิจ สำเร็จการศึกษาเป็นเชฟจากสถาบันกอดองเบลอและน้ำนิ่ง อัยคุปกฤตบุญญาลัยนักธุรกิจซึ่งร่วมจัดตั้งบริษัทฮาวคัมเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดร่วมกับ พานทองแท้ชินวัตรเพื่อทำธุรกิจ ประวัติการทำงาน รองประธานกรรมการบริหารบริษัทสยาม ARI จำกัดโรงงานผลิตเครื่องปรับอากาศ หุ้นส่วนผู้จัดการห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล TNT Engineering จำกัด รองกรรมการผู้จัดการบริษัทซีเนเตอร์ ประเทศไทย จำกัด บทบาททางสังคม คณะกรรมการฝ่ายหารายได้สภาสตรีแห่งชาติ ประธานฝ่ายหารายได้โครงการหัวใจไร้สารของปปส.เลขาธิการสมัชชาประชาชนเพื่อประชาธิปไตย กลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองไทย ที่สหรัฐอเมริกา กรรมการองค์การเสรีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนคนไทย ตั้งอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ตั้งแต่พ.ศ. 2557 หัวหน้าทีมจังหวัดหนองคายในรายการยกสยามของ Workpoint ดารุณีเป็นหนึ่งในผู้ปราศัยบนเวทีชุมนุมของคนเสื้อแดงช่วงปีพ.ศ. 2551 2552 2553 เป็นแกนนำนปช.
คนหนึ่งแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติเคยต้องหนีตายจากการสลายการชุมนุมที่ราชประสงค์ วันที่ 19 พฤษภาคม 2553 ลี้ภัยครั้งแรกไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน1 ปีกับอีก 5 เดือน กลับสู่ประเทศไทย เมื่อเดือนตุลาคม 2554 ในปี 2556 ถูกศาลแพ่งดำเนินคดีข้อกล่าวหาหมิ่นศาล พามวลชนไปวางพวงหรีดที่บันไดในศาล ในฐานะจำเลยที่ 1 เพราะเรียกร้องให้ศาลออกมาตอบกรณีศาลวินิจฉัย2มาตรฐานในการออกพรก.ฉุกเฉิน สมัยรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับการออกพรก.ฉุกเฉินของรัฐบาลนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร ต่อมาเมื่อมีการทำรัฐประหารยึดอำนาจรัฐบาลนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรทหารก่อรัฐประหาร เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พ.ศ. 2557 ทางคณะรักษาความสงบแห่งชาติออกคำสั่งเรียกให้ดารุณีไปรายงานตัว แต่เธอมิได้ไปตามคำสั่งดังกล่าว จึงถูกศาลทหารออกหมายจับดารุณีจึงลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศ เมื่อวันที่ 30 เมษายน 2562 ดารุณีกฤตบุญญาลัยถูกส่งตัวเข้ารับการรักษาผ่าตัดฉุกเฉิน ที่โรงพยาบาลณสหรัฐอเมริกาจากสาเหตุลำไส้ใหญ่อุดตัน